Kawasaki ประกาศรุ่นใหม่ของรถจักรยานยนต์สุดฮอต พร้อมเปิดตัวรุ่น Z ในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจกับความสามารถที่ไม่เหมือนใคร Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS การกลับมาของคลาสสิก รุ่นนี้เป็นการรวมความคลาสสิกและความสมัยใหม่เข้าด้วยกันอย่างลงตัวมา พร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบ เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ที่มอบกำลังแรงและประสิทธิภาพสูงและ Assist Slipper Clutch ที่ช่วยให้การขับขี่เบาและราบเรียบ แต่ที่นี่ก็คือจุดที่น่าสนใจรุ่น SE มีอุปกรณ์เสริมพิเศษที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนนักแข่งมอเตอร์ไซค์มืออาชีพ พร้อมกับโช้คหลัง Öhlins S สี่สิบหก และ Brembo Brembo ที่มอบความสมบูรณ์ในการควบคุมและประสิทธิภาพในการเบรก คุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจ หน้าปัดอนาล็อกคู่พร้อมหน้าจอ ซี ดี ที่แสดงข้อมูลครบถ้วน ระบบครบครัน Cruise Control ไอ เอ็ม ยู หก แกน เอ บี เอส โค้ง เค ที อาร์ ซี เค คิว เอส และ เค ซี เอ็ม เอฟ พร้อมเชื่อมต่อกับมือถือผ่านแอปพลิเคชัน Rideology Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS ความสุขในการขับขี่ รุ่นนี้มีท่านั่งที่อบอุ่นและสบายส่งผลให้การขับขี่เป็นเรื่องสนุกสนานพร้อมกับความสูงของท่านั่งที่ แปดร้อยสิบ มิลลิเมตร Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS และ แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS SE ราคาและโปรโมชั่น Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS Candy Tone Red เศร้า สี่แสนเก้าพัน บาท Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS SE Metallic Spark Black Fireball เศร้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นพิเศษเมื่อซื้อในวันนี้ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คูปองเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี หนึ่ง ปี ทะเบียนรถและค่าธรรมเนียมฟรี คุณพร้อมสำหรับรุ่น Z ใหม่ๆนี้หรือยัง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น มาพูดคุยกันว่าคุณจะเลือกรุ่นไหนและเหตุผลอย่างไร มาพูดคุยกันเถอะ